สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 622 เกษียณอายุงาน 55 ปี รับบำนาญชราภาพและไม่ได้สมัครมาตราใดๆสถานะจะอยู่ในมาตราไหนและสิทธิที่พึงได้รับสามารถตรวจสอบได้จากช่องทางใดถ้าในระยะสั้นครับ มาตรา 38 ครับแต่มาตรา 38 เนี่ยไม่ใช่ผู้ประกันตนนะครับมาตรา 38 คือบทบัญญัติเกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจะได้รับความคุ้มครองในบางหมวดต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือนดังนั้นในช่วงที่เกษียณออกมาไม่เกิน 6 เดือนมีความคุ้มครองตามมาตรา 38 แต่ความคุ้มครองนั้นไม่ได้จีรังยั่งยืนไปตลอดชีวิตของคุณจะอยู่ต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือนเมื่อเกิน 6 เดือนหลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก็คือเกิน มา 6 เดือนหลังจากเกษียณน่ะก็จะไม่มีความคุ้มครองนั้นแล้วนะครับ และถามว่าต่อไปอยู่มาตราไหน ไม่มีแล้วเพราะคุณบอกมาเองว่าคุณไม่ได้สมัครมาตราใดๆนะครับจริงๆเนี่ยคุณไม่ใช่ผู้ประกันตนตั้งแต่คุณพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้ว คนที่เป็นผู้ประกันตนทั้ง3ประเภทเนี่ย ต้องสมัครครับ จะไม่มีการผลักไสไล่ส่งให้เป็นอัตโนมัติโดยไม่ได้สมัคร ถ้าจะเป็นมาตรา 33 ต้องสมัครงานถ้าคุณไม่ได้สมัครงาน ไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างใคร คุณไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 กับมาตรา 40 คุณต้องสมัครกับสำนักงานประกันสังคม ดังนั้น ออกมาโดยเกษียณเนี่ยไม่มีระบบอัตโนมัตินะครับว่าจะผลักคุณไปเป็นประเภทนั้นประเภทนี้โดยที่คุณไม่ได้สมัครเองนะครับซึ่งคุณบอกแล้วชัดเจนว่าไม่ได้สมัครมาตราใดๆดังนั้นก็ไม่ใช่ผู้ประกันตนตามมาตราใดๆอีกต่อไปนับตั้งแต่วันที่คุณเกษียณออกมาแล้วเพียงแต่ว่ามีความคุ้มครองตามมาตรา 38 ต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือนเท่านั้นเองครับส่วนเรื่องสามารถตรวจสอบได้ช่องทางใดผมไม่รู้คุณจะไปตรวจสอบทำไมล่ะ ก็คงจะชัดเจนแล้วว่าไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วจะไปตรวจสอบหาสิทธิ์อะไรของคุณอีก สิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณไม่กลับไปเป็นผู้ประกันตนก็คือคุณจะได้รับบำนาญทุกเดือนตลอดชีวิต แล้ว บำนาญ จะได้รับยังไงก็อยู่ที่คุณเนี่ย ขอรับทางช่องทางไหนผ่านบัญชีไหนคุณก็ไปตรวจสอบที่ช่องทางที่คุณไปแจ้งเอาไว้ว่าเงินเข้าหรือไม่ ถ้าเงินเข้า ก็ปกติครับไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรแต่ถ้าหากว่าเงินไม่เข้าตามช่องทางที่คุณแจ้งเอาไว้ คุณจึงติดต่อไปที่สำนักงานประกันสังคมครับดังนั้นครับสรุปครับออกมาแล้วถ้าไม่ได้สมัครเป็นมาตราใดๆก็ไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตราใดๆและไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเพราะไม่มีความคุ้มครองอะไรอีกแล้วหลังจากพ้น6เดือนจาก การสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนจากการเกษียณของคุณครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ